ยืดสายเพราะว่าระยะวิ่งระยะ 200 นี่มันก็แหมเอาการนะครับเอาเรือใหญ่มาพาย 200 ระยะสั้นนี่ก็ใครไม่เคยรู้ครับก็มาดูที่สนามชิงชนะเลิศคราวนี้นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับคุณผู้ชมครับพาทุกท่านมาชม เรือยาวประเพณีชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาเก็บบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม
ปลุกเร้าอารมณ์ครับก่อน
นี่ครับบรรยากาศ
เวลาการแข่งขันครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมของ การแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ของไทย PBS นะครับที่มารอถ่ายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ เรือยาวประเพณีชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2564 นะครับวันนี้วันที่ 27 นะครับ วันนี้ชิงแชมป์นะครับวันนี้แข่งเป็นวันสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูบรรยากาศกันครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมๆกันแล้วครับ บริเวณนี้คือ ห้วยน้ำคำนะครับหรือว่าเกาะกลางน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม
มันคึกคักเหมือนไก่จะบินเนาะวันนี้ระยะ200วันสุดท้ายของเกมการแข่งขัน
ใช่นะ
ในช่วงนี้ก็มีข่าวสารนะครับนะใน ประมาณ ไม่อีกกี่เดือนนะ
เดือนหน้าครับ
ที่ศรีสะเกษนี่แหละก็จะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่47 นะครับ
รอ กีฬาแล้วก็กีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่37นะฮะ
ไม่ได้บอกนะว่าให้ซื้อ47กับ37
รอ เดี๋ยว เดี๋ยวจดก่อนนะ
ครับก็ตรงนี้นะครับนะเมือง sport city เมืองศรีสะเกษนะครับก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา
ครับ
แห่งชาตินะครับ
เร็วๆนี้นะ
ซึ่ง ก็แหมว่างเว้นไปเหมือนกันนะกีฬาแห่งชาตินะครับนะปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดเนาะ
ครับ
จัดครั้งสุดท้ายที่ไหนอะที่พะเยาอะ
กีฬาแห่งชาติที่นู้นกวานพะเยาเชียงรายเกม
กับกวานพะเยาไง
เชียงรายเกม
เชียงรายเกมแต่กวานพะเยาที่ว่าเหรียญของท่านอาจารย์
ใช่ เฉลิมชัย
เฉลิมชัยยามช่วง
โคติดชัย
โคสิทธิพิพัฒน์นะครับที่ว่าเหรียญมูลค่า
โอ้
20,000 30,000 นะครับนะฮือฮากันเลยนะครับเหรียญคล้องคอกีฬาแห่งชาติออกแบบโดยท่านอาจารย์เฉลิมชัย
ครับ
นะ เหรียญทองมูลค่าเกือบ 20,000 เหรียญเงิน
ใช่
18,000
ไปแพงที่ทองแดง
แต่เหรียญทองแดงกลับ 25,000
เนี่ยเรียกว่า
เพราะว่าเหรียญทองแดงสวย
มีคนมาขอซื้อนักกีฬา
โอ้เนี่ยวันนั้น
หลังมอบเหรียญเลยอ่ะ
และนักกีฬาเนี่ยหลายคนได้ 6-7 เหรียญ
ใช่
5-6 เหรียญนี่แบ่งเหรียญขายรวยกันไปเลยวันนั้น
ใช่
นะแบ่งเหรียญขายผู้คนหาซื้อมากเป็นการออกแบบของท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้จัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมาเลยก็เพิ่งจะมาจัดนี่แหละครับในปีหน้า นะปีหน้า นะครับที่ศรีสะเกษนี้เพราะฉะนั้นก็สนามแห่งนี้ก็จะได้รองรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีข่าวอีก
อ่า
สนามหนึ่งนั่นก็คือสนามที่กวานพะเยาเช่นเดิม
โอ้โหเป็นสนามใหญ่แต่ว่าเป็นเรือสากลครับเรือยาวสากล ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ก็คือสนามนี้ที่ศรีสะเกษเราแข่งเรือยาวประเพณี
นะ
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ครับ
ต่อไปก็จะถึงคิวของทีมพวก ฝีพายเรือสากลเรือมังกร
ใช่
เรือมังกรล้วนๆนะชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่กวานพะเยา
ครับ เร็วๆนี้ครับประมาณวันที่23ถึงวันที่25ธันวาคม
เร็วๆนี้ เดือนหน้า
ใช่
ที่สำคัญก็คือว่า เราเปิดรับสมัครนักกีฬาที่จะเข้าร่วม
ใช่ ใช่
การแข่งขัน ก็จะมีชมรมทีมเรือที่เป็นสมาชิกกับสมาคมเรือพายแล้ว
ครับ
แล้วก็ยังที่จดจดจ้องจ้องอยากจะเป็นสมาชิกตั้งชมรมขึ้นมาเนี่ย
กล้องดีเนาะ
ครับ
อืม
กล้องดีเนาะ
เราเปิดโอกาสไหม
ครับดีครับซูมได้เยอะครับ
นะ
125x optical zoom เนี่ยครับ
ก็น่าจะเปิดโอกาส
ก็ถ้า
มันซูมไกลอะอยู่
นะ
เป็นเลน
ใครที่เป็น
ไกล
เป็นเลนมาติดตัวติดกล้องเลยไหมหรือถอด
ฝีพายเรือยาวมีเครื่องมีอะไร
ๆใช่ใช่ใช่
เลนได้
อยู่ทุกวันนี้นะครับนะ
มาติดตัวเลย
มันถอดไม่ได้เนาะ
อยากจะส่งคนไปแข่งขัน
ถอดไม่ได้
รุ่นไหนเนาะนิคอนรุ่นนี้ไม่เคยเห็น
เรือมังกรสัมผัสเรือสากล
ไอ้รุ่นใหม่ครับ
เหมือนกัน
มีห้า
P 1000ครับ
เหมือนกัน
ออกมาล่าสุดเลยหมด
แล้วไม่ต้องเอาเรือไปด้วย
ใช่ครับ
ไม่ต้องเอาเรือ
มีเรือให้มีแต่
มี
24
คน
แต่เรือตามให้
เลนเท่าไหร่ 24 3,000บอก
ใช่ นะ
และเรือวันนั้น
เดี๋ยว
ที่ซูม
แข่งขันกลาง
พี่ดู
มันใช่ไหมนี่ข้างๆ
คืนนะ
เป็น
ใช่ไหม
แนว
นี่ครับ 125x
แนว festival
Light and Sound
Light and Sound แข่งขัน
ครับ
เรือมันซูมได้ไกลมากนะ
กลางคืนเปิดไฟสปอตไลท์ลงไปในสนาม
ใช่ใช่ผมเห็น
เออมัน
เรือนี่ติดไฟแวบวับวับ
ผมก็เล่นนิคอนเหมือนกันแต่ว่า
เออ
วับวับวับ
มันเป็นเลน
พี่มาดูผมจะซูมมาตรงโน้นนะผมจะซูมให้พี่ดูมาดูตรงนี้พี่
เป็นแบบ open ครับมี ทีมหญิงทีมชาย
พี่ดูป้ายแดงๆตรงโน้นนะ
แล้วก็ทีมเยาวชน
ป้ายแดงๆอ่ะเนี่ยเราจะซูมมานะ
จะเป็นการแข่งขันประเภทเรือ standard boat หรือ
โอ้ป้ายดักทั้ง ตึกอ่ะ
ใช่
ว่า 20 ฝีพาย
ดูพี่ดู ชัดเลยอ่ะ
ครับ สุดยอดเลย
20 ฝีพายในรุ่นของ
ชัดเลยดึงมาได้ชัดเลยอ่ะ
เอาไปถ่ายกีฬาถ่าย
ประชาชน
ใช่
พวก
ชาย
ใช่มันไกลๆ
แรงสนามนอกใน
ทั่วไปไม่จำกัดอายุ
ใช่ใช่ก็เนี่ยมันเหมาะแบบเนี้ย
ประชาชนหญิงทั่วไป
ครับ
คือมันซูมมาได้อยู่ไกลๆมันซูมได้พี่
ไม่จำกัดอายุ แล้วก็รุ่นเยาวชนจะเป็นแบบ
อันนี้มา
mix ครับผสม
ทำรายการเลย
ใช่ผมทำลง
ชายหญิง
ก็ท่านสสเต๋าจะส่งทีมงานไปแข่งขัน
YouTube นะพี่ ผมทำคลิป YouTube อยู่อะพี่
เสียดายเนาะเขาน่าจะลง
ก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปจัดอยู่
ครับ
มังกรลองสัมผัส
ราศีนะ
ครับ
คิดอยู่ครับเพราะว่า
มังกร
ถ้าไปราศีได้จะดี
ส่งได้กี่ทีมนะครับกี่ทีม
ก็
ไป
ราศีเขายกเลิกไงพี่
แต่รถยนต์ขนฝีพายไปอย่างเดียว
ไม่พูดถึงว่าถ้าผู้ว่าเอา
นั่นน่ะสิครับ
อืม
ไปแข่งไทยอยู่ราศีด้วย
ชิงเงินรางวัลมากกว่า
ครับ
จะดีเลยนะ
1 ล้าน
ครับ
ทั้งท้องถิ่นทั้ง
บาท
1 ล้านเหมือนกันนะครับชิงเงิน
ราศีคนจะเยอะกว่านี้
ครับ
รางวัลครับ
ครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
มันเป็นแม่น้ำมูลราศี
ถ้าราศีสไลด์คนเยอะกว่านี้พี่
ถึงที่ห้า
ครับคนจะเยอะ
เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำมูลเนี่ย
ธันวา
ครับแล้วก็เรือท้องถิ่นเราก็เยอะ
ก็ส่งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ก็ลองดูครับลองดู
ก็ประเทศไทยไปแข่งด้วยเห็นหมด
ลองปรึกษากับสมาคมครับนะ
ครับ
ปรึกษากับสมาคมทีมเรือต่างๆทีมโนเนมทีมจากจังหวัดก็ได้นะครับเพราะว่าท่านได้ไปสัมผัสเรือ
แพงไหมล่ะพี่รุ่นนี้เนี่ยเท่าไหร่
ก็ออกใหม่ก็30,000 กว่าบาทพี่
มังกรเนี่ย เหมือนกับท่านไป
ประมาณตอนใหม่ๆ 35,000พี่
ยิงเข้าตาของ
แต่เขามากับตัวอย่างนี้
ใช่ใช่มากับตัวอย่าง
คณะ
ถ่าย
นี้เลย
กรรมการ
ได้ครับ
ฝีไม้ลายมือท่านดีหน่วย
มีไวไฟอะไรครบเลยเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลย
ก้านท่านดีเผลอท่านถูกดึงไปฝึกซ้อมเข้าค่ายทีมชาติไทยได้
ไร้สายเลยพี่
ถือตัวเดียวนี่
ไม่แน่
เออ
ครับผม
คุ้มเลยคุ้มเลยคุ้มเลย
ทีมต่างๆนะครับคิดว่าโอ้ไอ้นี่มันพายดีทางด้านซ้ายไอ้นี่ขวามันใช้ได้เรี่ยวแรงก็ดีด้วยหุ่น
สุดยอดเลย
เรียกว่าหุ่นก็สูงใหญ่ไม่แพ้ชาวยุโรปต่างชาตินี่มันน่าเป็นปั้นเป็นทีมชาตินี่ใช้ได้
ก็ผมครับทีมวัดมะขามนะครับเด็กวัดมะขามตอนนี้ก็เป็นนะครับ3-4 คนนะครับ ครับส่งไปครับตั้งแต่ หลายปีมาแล้วครับก็ติดทีมชาติไปแล้วครับหลายท่านนะครับถามว่านักกีฬาเรือพายนะครับ
นี่พายผ่านหน้าเราไปผู้หญิงเนี่ย3-4 คนนี่ก็เป็นทีมชาติ ผู้หญิง นะ
เดี๋ยวผมผ่านไปทาง พายเรือครับเขาฝากประชาสัมพันธ์ว่าโรงเรียนกีฬาครับจังหวัดเชียงใหม่ครับรับสมัครครับกีฬาเรือพายครับนักเรียนครับม.1 ถึงม.6 ครับปี65ครับตั้งแต่3 มกราคมถึงที่4 กุมภาพันธ์ครับ
โอ้กำลัง
ลูกหลานท่านใดครับอยากเป็นนักกีฬาเรือพายครับไปสมัครเรียนได้เลยครับที่นะครับ กีฬาเรือพายจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้ครับรับนักเรียนด้วยครับ
เปิดเยอะตอนนี้
เปิดเยอะครับเปิดเยอะครับจังหวัดนนท์ก็รับไปแล้วนี่กีฬาเรือพายจังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือก็รับนะครับตอนนี้ครับ
นนทบุรีก็เปิด
ครับนนทบุรีเชียงใหม่ตอนนี้เปิดหมดแล้วครับ
ไปได้เลย
ที่ปวลีหอยสังก็ฝากประชาสัมพันธ์ก็คือโรงเรียนนนทบุรีนี่ก็เปิดกันอ่ะ
นี่ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาคมนะครับจะเริ่มรับสมัครนักเรียนใหม่เนี่ยในชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และก็ชั้น
ใช่ตัว ใช่
ม.1
มัธยมศึกษาปีที่
ม.1 กับม.4
4ในช่วงเดือนมกราคมปี65
ใช่เช่นกันครับเชียงใหม่ก็เหมือนกันครับรับนะครับสมัครครับตั้งแต่3 มกราคมถึงวันที่4 กุมภาพันธ์นะครับเช่นกันครับ ใครสนใจ
เรียนฟรี
ไปนะครับ
เรียนฟรีมีเกียรติมีที่พักให้
ครับมีที่พักให้เรียนฟรีครับส่งมาสำเร็จด้วยนะครับไม่แน่ครับ
ใช่เป็นนักกีฬาเรือด้วย
ลูกหลานท่านนะครับ น่าไปสมัครกันนะครับ
น่าสนใจน่าสนใจ
อย่างนี้ครับผู้ใหญ่ครับใครที่เห็นความสำคัญของกีฬาประเพณีเรือพายครับก็เปิดตำราเรียนเลยครับตอนนี้นะครับ
ก็เรือพายเดี๋ยวนี้เนี่ยบรรจุอยู่ในกีฬามหาวิทยาลัย
ใช่
บรรจุอยู่ในกีฬาประถม
กีฬา
อะไรกีฬาโรงเรียนกีฬา
แล้วก็เราเป็นกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาตินะครับ
ได้เลยครับ
โอ้มีหมดนะครับนะ
ครับทีมงานครับพ่อแม่ผู้ปกครองครับต้องการให้ลูกหลานของท่านนะครับเป็นนักกีฬาเรือพายครับที่อยู่ใกล้นะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดนนทบุรีก็ไปสมัครได้เลยนะครับ
โอ้
คนศรีสะเกษก็สมัครได้นะ
ได้ครับได้ครับ
อ่านไล่อ่านไล่อ่านไล่ถ่ายทอดสดอยู่
คน ครับ คนครับได้เลยครับ
จบป.6 แล้วเอ๊ะเอาเข้าอะไรดีโว้ยเอาเข้าโรงเรียนกีฬาก็ได้นะครับนะไปได้เลยครับติดต่อได้ครับ
ลูกหลานท่านรักกีฬาเรือพายไปเลยครับบอกไปเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับของการเล่นกีฬาก็เป็นการเปิดโอกาส
เนี่ย ก็ดูเรือสุวรรณหงษ์ตรงนู้นนุ่นไปน่ะตัวกระเปียกนู่นพายเป็นนู่นโอ้โหอยู่ข้าง
แล้วก็
ตอนนี้มันก็อยู่แค่ป
หน้า
.6 อีกสัก3
นู่นน่ะ
ปีข้างหน้าไม่แน่ครับจะไปเรียนก็ได้นะครับ
นั่นจบม.6 มีหลายช่องทางเลยมหาลัยรับเพียบ
จบป .6
โอ้โห
รับเลยครับไม่ต้องสอบด้วยครับ
ไม่ต้องสอบมหาลัยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสมัยพวกเราอายุพวกเราเนาะพี่กำลนโอ้ยต้องอ่านหนังสือเอ็นสถานสะเทินก็ไปส่งโอ้โหเดี๋ยวนี้
ครับต้องสอบแข่งกันนะครับ สวัสดีครับนักกีฬาไปได้เลยครับ
เป็นศรัทธา
รับหมดนะครับเพราะว่าท่านเป็นนักกีฬาครับรับเลยครับรางวัลพิเศษ
กว่าจะเข้าเรียนจุฬากว่าจะเข้าเรียนมหาลัยเกษตรกว่าจะเข้าเรียนธรรมศาสตร์มันต้องสอบยากสอบเย็นนะ
มันมีรุ่นไหมพี่เนี่ย
ครับ
รุ่น
มีครับพีพันนะครับชื่อรุ่นมัน
เพราะไม่เป็นหมด เรียนไม่ได้ก็
พี่พันเนาะ
ใช่
เสียใจครับ
ครูพิกพีพันเนี่ย
แต่เรามาตรงนี้
เออเดี๋ยว
นี่ไงชื่อรุ่นมันอ่ะ
แล้วก็คิดว่าคงจะไปนะครับ
เผื่อมีตังค์จะซื้อไว้กันละ
ครับไปสมัครต่อที่นี่เปิดรับหมดเลย
ไปสมัครกันเลยครับ
ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ
รับฟรีเป็นโควต้า
เป็นโควต้านักกีฬาของ
29,000พี่
ครับ
โรงเรียนนะครับ
อกหักช้ำรักไปนักเรียน
บูพิก
นี่
จ่าทหาร
พีพัน
ใช่นิคอนคูพิก
เรือได้อีก
ได้อีกครับเข้าหลักเกณฑ์ครับไปเรียนจ่าเรียนก็ได้หรือว่า
พีพัน
ใช่
ถึงวาระท่านเกณฑ์ทหารท่านก็ไปนะครับสมัครแบบนี้ได้เลยใช่ครับ
รับราชการ เป็นทหารตลอดชีพ
ถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำอะไรเนาะโฟกัสเหมือนเดิมเนาะ
ได้เลยครับได้เลยนะครับผมว่า รักกีฬาดีที่สุดครับตอน
ใช่ครับ
auto ได้
นี้นะครับ
อืมใช่
ไปได้
ไหนๆก็วนมาเรื่องการศึกษาแล้วนี่ก็ฝากประชาสัมพันธ์ผมว่าดีเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ auto focus เลย
ดีเลยเชิญนะครับเชิญเลยครับ
นี่นะฮะเรื่องเรียกว่าเรื่องการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระดับปริญญาตรีครับ
เอาเลยครับ
ผู้ที่มีคุณสมบัติดีเด่นทางด้านกีฬา
นี่ไอ้ตัว
นี่
นี่ตัวเป๊กๆอย่างนี้เรียนมหาลัยได้เลยนี่ดูนี่ไม่ต้องกลัวเลย
ได้เลยครับอนาคตนี่แน่ครับเป็นคนนี้เลยครับหนูน้อยคนนี้แหละ
นี่นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะก็อีกหนึ่งมหาลัยครับที่รับโควต้าของนักกีฬาเรือพาย
ครับ
จะสมัครในวันที่ 15 ธันวาคมถึง 10 มกราคมครับ
ครับแต่
มี
ในท้ายคงไปเรียนไม่ทันแล้วเนาะ
ทำไมอ่ะ
มหาลัยคงไม่ทันละ
ไม่แน่หรอกไม่มีใครเราที่เคยเรียนความรู้
อายุไม่เป็นอุปสรรคกับเรื่องเรียนครับอาจารย์ครับ
ใช่ นะฮะก็เนี่ยไปศึกษาเนี่ยใกล้ๆที่จะสอบเนี่ยประมาณนี้แหละครับประมาณต้นปีปลายปีเนี่ยก็จะมีหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเริ่มเปิดรับสมัครเนาะสำหรับนักกีฬาเรือพายที่มีใบประกาศในระดับประเทศหรือว่าเป็นทีมชาติก็ติดตามข่าวสารนะครับ
ครับ ทีมเรือต่างๆที่มาแข่งที่นี่นะครับอยากจะเป็นสมาชิกในสมาคมกีฬาเรือพายประเทศไทย
ต้องทำยังไงเนี่ย
ตั้งชมรมตั้งทีมไปขอใบสมัครที่ไพรัตเลยครับ
ครับ
ยิ่งตอนนี้คณะกรรมการมากองกันอยู่ตรงนี้หมดเลยไม่ต้องประสานไปแล้วตัดสินใจตรงนี้สมัครตรงนี้ได้เลยทันที นะ นี่เราจะเข้ารายการหรือยัง
ได้นะครับได้เวลาเข้ามาแล้วครับขณะนี้เวลาครับ
ใช่แล้ว
10:15 น.นะครับอีก5 นาทีครับท่านไปรายงานตัวไว้เลยครับเรือคู่แรกนะครับเรือเที่ยวแรกครับเที่ยวแรกนะครับ ก็จะแข่งนะครับ 10:50 น.นะครับท่านต้องไปรายงานตัว 10:20 น.ครับเทพวัชรวิทย์ขอเชิญเลยครับ
ทางเพจยังไม่ได้เข้าถ่ายทอดใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับนะ
เรือเที่ยวแรกนะครับขอเชิญนะครับขึ้นไปเลยนะครับ
ในประเภทเรือ 30 นะครับ
ไปรายงานตัวครับ ประเภทเรือ30นะครับเทพวัชรวิทย์ ลูกที่1ครับลูกที่2ครับพัชรภูมินทร์ลูกที่3ครับแม่ศรีพัฒนาพร ลูกที่4ครับเพชรมงคลสอสิงห์สวัยขอเชิญเลยครับไปรายงานตัวครับแล้วเข้าเทียบทุ่นเลยครับ
ผ่านหน้าเราไปนี่นะ โอ้โห สอนพายวาดวีทีสปอร์ต M150 ครับ
ครับนี่ครับศรีสะเกษครับ นี่เจอแล้วครับ นายกจิ๊บนะครับแม่วันนี้ก็มาเองครับท่านนายกครับเมื่อคืนนี้นอนกระเดือเลยครับนี่ครับขวัญใจพี่น้องชาวสเต็ปครับนอนกระเดือครับไม่นอนโรงแรมด้วยแม่สุดยอดเลยครับ ขอเชิญนะครับ จะเข้ารายการแล้วครับตอนนี้ครับ 10:15 น.แล้วนะครับ เรือนะครับต้องเข้าไปรายงานตัวครับเที่ยวแรกครับ 10:20 น.หลังจากนั้นนะครับท่านนักลอยลำเข้าเทียบทุ่นนะครับ